สวัสดีครับ SeGro Sesamin ที่แบบทั้งบรรจุในขวดนะครับ แล้วก็ที่มี อยู่ในกล่องนะครับ ในลักษณะของเม็ดเขานี่จะเป็น 500 มิลลิกรัมนะครับ เปลือกหุ้มทำจากพืชนะครับ แล้วก็ข้างในจะเป็นผงงาดำสกัดนะครับ ลูกค้าหลายท่านได้สอบถามมาว่ามันคืองาคั่วเอามาใส่บดใส่หรือเปล่านะครับ ขออธิบายขั้นตอนนะครับ เราเริ่มจากการนำงาดิบอินทรีย์นะครับ มาทำความสะอาด หลังจากนั้นเราก็จะนำมาสกัดด้วยกรรมวิธีค่อนข้าง ซับซ้อนนะครับ โดยที่เมื่อสกัดเสร็จแล้วเนี่ยเราจะได้ผง ที่เป็นเหมือนลักษณะของผงงาดำนะครับ ที่มีการออกฤทธิ์ของเซซามินค่อนข้างเยอะนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาเซซามินที่เป็นนาโน เทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาเคลือบอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นผงเซซามินที่ท่านรับประทานเนี่ยท่านมั่นใจได้เลยนะครับว่ามีคุณภาพนะครับ แล้วก็ ปลอดภัย สามารถที่จะเหมือนกับว่าเราเก็บเขาไว้ได้ในอุณหภูมิห้องปกตินะครับ การกันเสียหรือการออกฤทธิ์เนี่ยเนื่องด้วยการผลิตในรูปแบบนี้เราจะสามารถที่จะเก็บเขาไว้ได้เกินระยะเวลาที่เรากำหนด ที่หน้าฉลากด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะฉะนั้น โดยส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะทานหมดภายใน 6 เดือนนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ผลิตภัณฑ์ตัวนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ ได้ผลแล้วก็มี การตอบรับที่ดีจากลูกค้านะครับ ขอบคุณมากครับ